เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว FIFA Online 3นะครับ แล้วก็ชาว IOSNN Gaming นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเอาสาระความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ นั่นก็คือการหาเงินใน Engine ใหม่นะครับดูน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ปะโอเคผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการหาเงินใน Engine ใหม่นะครับ ซึ่งผมลองทำไปแล้วรู้สึกว่า ว้าว <laughs> อึ้งอยู่เหมือนกันครับ หลักการง่ายๆ มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำในอดีตสำรองคือ1นะครับ เงินผมมีไม่เยอะนะ มันจะดูง่ายนะครับ ว่าเงินเราได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะ โอเค ขั้นตอนแรกไป ขั้นตอนแรกคือการกดออก ไม่ใช่ครับ เรามาสร้างผู้จัดการใหม่นะครับ เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ มันคล้ายๆกับ Engine เก่านะ Engine เก่าหลักการหามันก็เนี่ยครับ เล่นผู้จัดการที่2นะ มันจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปครับ เลือกส่วนตัวตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจอะไรเท่าไหร่นะ แต่เลือกบาเยิร์นไปก่อนนะครับ สร้างทีม หลักการมันจะคล้ายๆกับ Engine เก่าก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงลึกว่าควรใช้ทีมอะไรดี ควรอยู่ลีกอะไรดีนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเติมกันนะ ใครรู้อะไรก็แบบมาคอมเมนต์กันได้นะครับ มาช่วยกันแนะนำนะครับ โอเคเรามาที่ผู้จัดการที่2ของเราแล้ว หลักการคืออะไรใน Engine นี้ในการหาเงินคืออะไรก็คือการปั๊มเวลครับเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจากที่มันเปลี่ยนรางวัลการอัพเลเวลเนี่ย รู้สึกว่ามันได้อะไรที่แบบน่าตกใจนะครับทำไงเราถึงจะปั๊มเวลนะครับ เราก็ต้องกดจำลองลีกนะครับ เราก็ไปซื้อกล่องเขียวนะ คือตอนนี้มันยังไม่จำกัดกล่องเขียวนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า <laughs> มันจะจำกัดหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เรามีเงิน 198,750,000 EP นะครับ เราจะซื้อกล่องเขียวจำนวน 150 กล่อง ทำไม เพราะว่า 150 กล่องเนี่ย มันจะได้จำลองลีกประมาณเกือบ 1,000 ชิ้นพอดีนะครับ ซึ่ง 1 อาทิตย์เราสามารถกดจำลองลีกได้แค่ 1,000 ครั้งนะครับ มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ตอนนี้จำกัดจำลองลีกแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้กล่องเขียวเนี่ย มันยังไม่จำกัดนะครับ จะพยายามทำอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าคลิปอาจจะยาวนะครับ 300,000 8 3 24 อ่ะ เราไม่ต้องไปนับเศษหลักแสนแล้วกันนะครับ เราลงทุนไป 24M ก็คือ กล่องเขียว 150 อันนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดกล่องเขียวกันนะครับ การเปิดกล่องเขียวผมจะเปิดในโทรศัพท์นะ มันจะได้ไวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ FIFA Online 3 Mobile เลยนะครับ FO3M นั่นเอง โอเคครับ เราก็เข้ามาในหน้าของ FIFA Online 3M นะครับ เดี๋ยวต้องมีคนถามนะครับว่า ลง FIFA Online 3M ใน PC ยังไงครับ เดี๋ยวเอาลิงก์แปะไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปทำกันดูนะ แม้ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ แต่ การลงยังเหมือนเดิมนะครับ เอาไปใช้ควบคู่กันได้นะ โอเคมา เรามาเพื่อจะมาเปิดกล่องเขียวนะครับ แต่เพื่อนๆก็บางทีก็ เข้าไปกด Division ได้นะ เผื่อได้ของนะครับ เผื่อช่วงที่มันรีพอดีอะไรเงี้ย แต่ ID นี้เราสร้างมายังไงก็ สร้างมาแบบเพื่อลบอยู่แล้วนะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับ มากดใช้ไป ปุ๊บ ทีละ10ชิ้น 10 ชิ้นเนี่ยไม่ต้องให้มันรวบรวมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วออกมา1 <laughs> ไม่ต้องนะครับ แล้วผมก็ไปรู้มาว่านะมันมี โปรแกรมที่ช่วยในการลงแอป Android นะครับ ในคอม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถตั้งค่าให้มัน กดเองได้ด้วยนะครับ อึ้งไปเลยนะ โอเค เอาไว้ยังไงนะครับผม รู้แล้วก็ทำเป็นเมื่อไหร่อาจจะมาสอนให้เพื่อนๆทำกันนะ เราอาจจะไม่ต้องนั่งกด challenge กันเองแล้วนะครับ เราให้คอมมันกดให้อะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะ อาจจะนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็น ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้ามันทำได้ทุกคนควรทำได้นะครับ ผมก็นั่ง กดยิกยิกมาตั้งนานนะ แต่การเล่นในคอมเพื่อนๆมันจะ challenge เนี่ย มันจะเล่นช้ากว่าในโทรศัพท์นะครับ แมตช์นึงมันจบช้ามากนะ แต่ มันก็ดีที่เราไม่ต้องไปนั่งกดเองนะ นี่นะครับเพื่อนๆจำลองลีก 1,025 ชิ้นนะครับ ก็พอดี 1,000 พอดีนะ 25 ชิ้นที่เหลือก็ทิ้งไปนะ ยังไงเราก็ต้องลบ ID นะครับ แล้วก็บัตรสุ่ม EP 1,500 ชิ้น ไป นี่คือทุนแรกที่เราได้คืนนะครับ จาก 24M เราจะได้ทุนคืนมาสัก 5M ไหม น่าจะประมาณ 5M นะ 6M ครับ ก็เป็นความโชคดีนะครับ หรือเปล่าวะ ทุนคืนมาแล้ว 6M นะ เพื่อนๆ มา ปีนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ 2010 อีก เท่าไหร่อ่ะ โอ้ได้อิเนสต้าด้วย 26 ชิ้นนะครับ ลามอส วาลเดส โอ้ อ้าว ได้ด็อกบาร์ <laughs> อะไรเนี่ย เฉยเลยเพื่อนๆ ได้ด็อกบาร์ตัวที่แพงที่สุดในปี 2010 นะครับ มันก็จะทำให้เราคืนทุนไวขึ้นนะ แต่เราค่อยไปขายทีหลังครับ ตอนนี้กดไปก่อนนะ 07 ก็เป็นอะไรอ่ะ 07 อะไรแพงสุดละตอนนี้ ช่างมันนะครับ โรนัลโญ่เป็น limited ไปแล้วนะมา บวก2ถึงบวก5ครับผม 4 ใบนะ 07 ก็ไม่ได้อะไรดีๆนะครับ โอเค หน้าที่ใน FIFA Online 3M ก็จบไปครับ ต่อไปเราก็เข้าเกมนะ ไปโอเคครับเพื่อนๆมาถึงตอนนี้แล้วผมขอฝอยนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลประกอบเพื่อนๆนะ เราจะไม่พูดถึงการซื้อการ์ด All มาแลกเป็นการ์ด 70 นะครับ แล้วก็เปิดลุ้น ซึ่งเซิร์ฟไทยทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอัตราการได้นักเตะแพงๆเซิร์ฟไทยมันไม่ค่อยได้นะครับ ในเกาหลีนะเขายังทำได้นะ ซื้อการ์ด All มาแลกเป็นการ์ด 70 นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนคนไทยทำยังไง คนไทยก็ปั้นผู้จัดการที่2นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ปลดล็อก Achievement นะ พูดถึงเรื่องเมื่อใน Engine เก่านะครับ แต่ใน Engine นี้เราจะไม่ <laughs> Engine นี้เราจะไม่พูดถึงการทำ Achievement พวกนี้อีกแล้ว เราจะพูดถึงการอย่างที่บอกไปข้างต้น เราจะพูดถึงการแค่ Up Level นะครับ แล้วก็การปลดล็อก Achievement Comeback Gift นะครับ แค่นั้นเองเราไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น เราไม่ต้องไปซื้อซัวเรส ซื้อปิโร ซื้อโรนัลโดมาปลดล็อก Achievement อย่างอื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยนะ ก็เข้าไปที่จัดการทีมก่อนนะครับ ส่วนตัวผมจะจัดเป็น 4-3-3 ไปเลยนะ มันจะได้เป็นรูปแบบที่ในการจำลองลีกใหม่เนี่ย ลีกใน Engine ใหม่เนี่ยมัน มันให้ค่าพลัง เอ้ย พูดว่าไงอ่ะ มันให้คะแนนนักเตะนะครับ เป็น 433 นะ แบบทีม of the Year อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตั้งไว้ตามนั้นก่อนนะครับ อันนี้ <laughs> ยังเป็นแค่การทดลองเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้แบบ รู้ผลที่แน่นอนนะครับ คือการปั๊มเวลเนี่ย เงินที่ได้นะครับ ทุนเนี่ย มันจะได้ทุนคืนมาแล้ว คือแน่นอนนะครับ ส่วนที่เหลือเราต้องไปลุ้นกับการเปิดการ์ดนะครับ ซึ่งรางวัลอัพเลเวลใหม่การ์ดที่ได้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ ใส่ไปแค่ที่เราอยากให้ <laughs> มันลงก็พอนะ โอเคผมให้แค่นี้พอแล้วกัน ที่เหลือก็เอาไปขายเลยก็ได้ครับ ยังไงก็แล้วแต่ โอเคเรามาตั้งเป็น 433 นะ แต่ใครจะตั้งเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเลือกเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค เราก็กดอัตโนมัติไปเลยครับ ให้มันจัดให้ไปเลยนะ เราไม่ต้องมานั่งจัดเองนะครับ ก็ตามนี้เลยเพื่อความรวดเร็วของเราด้วยนะ อาจจะใส่บทบาทนักเตะไปสักหน่อยนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เผื่อมันมีผลนะ ก็ใส่ไป มีผลแบบถ้าเราชนะลีกมากๆ มันก็จะได้ EXP เยอะๆนะครับ เราต้องการ EXP ที่มันเยอะๆนะครับ โอเค ตามนี้ ไปที่คอมแล้วก็ลีกนะครับ สำหรับ ID ใครที่เล่นจนแบบสามารถเล่น Legendary ได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถไปที่ระดับ 10 ได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ ID หลักมันเล่นจนถึงแล้วเนี่ย ผู้จัดการที่2มันเลยเข้าได้นะครับ เราก็เข้าไปเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ถึงเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นให้ถึงก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ ที่จะต้องไต่ไปทีละขั้นนะครับ โอเค เราตรงนี้เราไม่ต้องไปดูอะไรมากนะ เราก็กดต่อไปเลยก็ได้นะครับ ไม่งั้นมันเสียเวลาเรานะ เราแค่ปั้มเลเวลครับ เราต้อง นึกไว้ในใจว่าเราเอาแค่เลเวลเท่านั้นแหละ แต่ในลีกพวกนี้เงินมันได้เยอะขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็กดไปเลยครับ กดจำลองลีกเนี่ยกดไปเลยนะครับ 1 อาทิตย์ได้ 1,000 ครั้งนะ ก็สำหรับการ หาเงินใน Engine นี้ก็ทำแค่เพียงอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย 3 วันทำครั้งหนึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันถี่ไปแล้วมันเหนื่อยนะครับ ผมว่า อาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งอ่ะมันยังได้พักบ้างนะครับ มันก็เป็นผลดีนะที่มันจำกัดนะ ไม่งั้นปั๊มกันนี่ เงินล้นแน่นอนนะครับ โอเค สำหรับ สิ่งที่ผมยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ลงลึกก็คือ แต่ละลีกนะครับ ลีกไหนที่มันได้ EXP เยอะนะ ผมยังขอไม่ลงลึกนะ เพราะผมยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ เอาเป็นว่าเอาแค่ปั้มเลเวลก่อนก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ จบลีกนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงแมตช์สุดท้ายแล้วนะ แพ้ชนะช่างมันนะครับ เพราะนี่เป็น Legendary ระดับ 2 ด้วยนะ มันก็จะยากหน่อยในการชนะนะครับ ช่างมันไปก่อนนะ เดี๋ยวให้นักเตะเราเลเวลเยอะๆขึ้นมันก็จะ พอสู้ได้บ้างนะครับกับสำหรับการกดจำลองลีกนะครับ บุนเดสลีกาก็มี 34 นัดนะครับในแต่ละ ฤดูกาลนะ โอเคจบ ได้อันดับ 3 นะครับ ถ้าเราติด 1 ใน 5 เนี่ย มันจะได้ไปเล่น ในอีกระดับหนึ่งที่มันจะมีบอลถ้วยเข้ามาเสริมด้วยนะครับ EP ผู้จัดการเงินก็ยังไม่ได้อย่างดั่งเป้านะครับ โอเค นี่นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าของ เนี่ย มันเป็นเหมือน Team of the Season ของฤดูกาลนั้นๆ ลีกนั้นๆนะครับ ผมจึงจัดเป็น 4-3-3 เพื่ออะไร เพื่อที่นักเตะทุกตัวของผมเนี่ย มันจะได้มีโอกาสติดนะครับ ถ้ามีโอกาสติดเนี่ย มันจะได้ตังค์นะครับ เนี่ยแต่ผมไม่ติดเลย มันเลยยังไม่ได้ตังค์นะครับ แต่นัดต่อๆไปอาจจะติดขึ้นมา เพราะนักเตะมันเก่งขึ้นนะ อย่างปีเก้นะครับ ก็ เป็น most tackle นะ ก็ เบียดสู้คู่แข่งสำเร็จมากที่สุดในลีก ก็จะได้เงินนะครับ ลายพันนี้นะ มันก็จะเป็นการได้รับเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงบอกว่าการจัดเป็น 4-3-3 เนี่ยมัน ค่อนข้าง work สุดแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็ช่างมันไปนะ มันเป็น quest ที่เพิ่มเข้ามานะครับ quest ของสปอนเซอร์นะ ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะนักเตะเรายังไม่เก่งนะ จบไป 1 ฤดูกาลนะครับ เงินก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ 182 ล้านแล้ว เป้าของเราคืนทุน 198 ล้านนะครับ โอเค เราก็ไปเริ่มต้นฤดูกาลใหม่เลย คือเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะนะครับ เพราะเราจะ ปล่อยมันไว้งี้นะ โอเค เราติด 1 ใน 5 ครับ เราจะได้เล่นโหมด Master League นะครับ โหมด Master League เนี่ย มันจะ ยากกว่าโหมดธรรมดาขึ้น เพราะว่ามันจะมีเตะในเรื่องของ เตะบอลถ้วยด้วยนะ มีถ้วยอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปดูกันแล้วกัน มันคือ Legendary เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันมีโหมดถ้วยเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนใน Quest ผมไม่สนใจนะ มันก็ นักเตะเราไม่ได้ full team อะไรเท่าไหร่ นักเตะเราแบบมีก็ใช้อะ ก็ quest ก็ข้ามๆไปก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนในการกดใครจะกดเองหรือจะใช้อะไรกดเนี่ย ความสามารถส่วนตัวแล้วกันนะ ลองไปหากันเองนะครับ ใครไม่อะไรก็กดเองไปเลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ครบ 1,000 เมื่อไหร่แล้ว มาดูกันนะครับ แล้วก็ใครที่ อยากจะเปลี่ยนทีมไปใช้เป็นทีมอื่นเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ อันนี้ผมจะลองใช้บาเยิร์นจนจบเลยแล้วกันนะ เพราะอะไรนะครับ จะได้ไปคำนวณทีเดียวเลยว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ มันจะได้ดูง่ายๆนะ บางทีเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนไปใช้ทีมอื่นที่ สามารถปลดล็อก achievement อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้บาเยิร์นไปจนจบเลยนะ โอเค เอาละครับ เพื่อนๆก็กดมาจนครบ 1,000 ครั้งแล้วนะ ก็ ใช้การจำลองไป 1,000 ชิ้นเองนะครับ ก็คือ 1,000 แมตช์นั่นแหละ กดไปกดมานะครับ ก็ได้เปลี่ยนทีมนะ มันจะมีสัก1เลเวลเนี่ย มันจะได้การ์ด เปลี่ยนทีมมานะครับ ผมเปลี่ยนเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเล่นเป็นบาเยิร์นนะครับ มันไม่ได้ชนะทุกนัดนะ มันไม่ได้ชนะเป็นที่1ของลีกทุกนัดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เราได้ EXP แล้วก็ได้เงินใน แต่ละฤดูกาลเนี่ยน้อยนะครับ ผมก็เลยมาใช้เป็น ปารีสแซงต์แชร์แมงนะ เพราะว่า ในลีก เอิงฝรั่งเศสเนี่ย มันโหดอยู่ทีมเดียวนะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ที่1เนี่ย สูงมากๆจริงๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนกระทันหันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคในการที่จะแบบ ชนะลีก ยังไงเนี่ยก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆเลยนะครับ บางคนอาจจะ ตั้งเป็น หน้า1ตัว กลาง1ตัว กลางรับ1ตัว แล้วที่เหลือเป็นกองหลังแบบ FIFA Addict แนะนำก็ได้นะครับ แต่ ก็แล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องแบบ ชนะให้ได้มากที่สุดนะ ในการกดจำลองลีกนะครับ มันก็จะทำให้แต่ละนัดของเราเนี่ย ได้เงินเยอะขึ้น ได้ EXP เยอะขึ้นนะครับ มันอาจจะน้อยนิดแต่ว่า มันต้อง 1,000 นัดนะ 1,000 นัดที่เราได้เพิ่มมาน้อยนิดเนี่ย ภาพรวมคือมันได้เพิ่มมาเยอะนะครับ โอเค เรามาดูกันนะ เรา มีเงิน 198,700,000 EP นะครับ ตอนนี้เราแค่กดจำลองลีกมา 1,000 ครั้งใช่ป่ะ เล่นไป 1,000 แมตช์นะครับ เงินขึ้นมา 232,200,000 EP นะครับ ตีไปคร่าวๆก็ขึ้นมาประมาณ 34 ล้านนะ นี่คือยังไม่เปิดการ์ดที่ได้นะครับ แล้วจำลองลีกเหลืออีก 157 ชิ้นด้วยนะ ก็คือจริงๆเราอาจจะเปิดกล่องเขียวแค่ 130 กล่องก็ได้นะครับ อันนี้ก็เพราะว่าในการอัพเลเวลแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ยังได้ตั๋วจำลองลีกมาด้วยนะ โอเค มาที่ Manager เราปลดล็อกอะไรบ้างครับ ชนะ Legendary อันนี้ก็ได้น้อยนิดไม่มีอะไร ครองบัลลังก์ครับ ก็น้อยนิดนะ อันนี้ไม่ต้องไปสนเท่าไหร่นะครับ ผมเลยบอกเพื่อนๆว่าจริงๆจริงๆเลือกทีมอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นบาเยิร์นนะครับ เลือกทีมอะไรก็ได้ที่อยู่ในลีกชั้นนำที่ มันไปเล่นยูฟ่านะ ยูฟ่ายูโรป้าอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่า รางวัลที่ได้ในการแบบ จบลีกมันจะมากกว่า ลีกอื่นนะครับ 1,000 แมตช์นะครับ เลเวลขึ้นมา 48 นะ อันนี้มันอยู่ที่ คือจะบอกว่ามันอยู่ที่ผมมี VIP ด้วยนะครับ VIP เนี่ยมันก็จะได้ ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เดี๋ยว บางคนสงสัยว่ากดไป1,000 แมตช์ทำไมไม่ได้เลเวลไม่ถึง 48 นะครับ คือผมมี VIP นะ มันมีจาก ID หลักอยู่แล้วนะครับ โอเค เราเล่นถึงเวล 48 เสียดายไม่ถึงเวล 50 นะ ไม่งั้นเราจะได้ 30 เบส 30 ปี 2014 World Cup นะครับ บวก 2 ถึงบวก 5 มาเปิดนะ แอบเสียดายนะ อยากกดให้ถึงเลเวล 50 นะ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราได้เงินมารวมแล้วนะ ทั้งสิ้นนะครับ 50M แล้ว นี่ยังไม่เปิดการ์ดนะครับ 50M แล้ว โอเค เราเปิดของทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปทีหลังทีเดียวนะครับ สรุปทั้งหมดนะที่ฝอยๆมาทั้งหมด อ่ะ เข้าสู่เนื้อแล้วกันนะ 1นะครับ เพื่อนๆสร้างทีมในผู้จัดการที่2ใช่ป่ะ สร้างใหม่นะครับ การเลือกทีมอันนี้ยังไม่ตายตัวนะ เพื่อนๆเลือกทีมที่เพื่อนๆชอบแล้วกัน ตามแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับ แต่หลักการก็คือให้ในแต่ละแมตช์ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยเพื่อนๆจบให้ได้อันดับ1เนี่ยจะดีมากนะครับ แล้วก็แต่ละแมตช์ยิงให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ มันก็จะได้ EXP ได้ EP เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วพอจบแล้ว 1,000 แมตช์เนี่ยมันได้เพิ่มมาเยอะนะครับ แล้วก็การปั้นผู้จัดการที่2เนี่ยเราหากำไรมาจากการอัพเลเวลนะครับ เพราะว่าจากการที่รางวัลอัพเลเวลเนี่ยมันปรับใหม่นี่แหละ เราใช้โอกาสจากตรงนี้นะครับ ในเรื่องของโบนัส การจบฤดูกาลนะครับ โบนัสบอลถ้วยอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะ เพราะเป็นทีมที่เราสร้างใหม่นะครับ นักเตะมันยังคุณภาพไม่มีนะครับ เราเลยไม่ต้องไปโฟกัสตรงนี้มาก แต่ถ้าใครมีเทคนิคที่แบบในการกดจำลองลีกเนี่ยเก่งๆเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆนะครับ ถ้าสมมุติมีแผนที่ดีชนะทำให้ชนะบอทจำลองลีกได้ เพื่อนๆก็จะได้ค่าประสบการณ์กับ EXP ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ EP นะที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หลักการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ขายนักเตะทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะมาสรุปยอดกันนะ นักเตะที่ขายได้ทั้งหมดนะครับก็ อ่ะ 33M นะ แล้วก็อีก ID หนึ่งนะครับที่ผมได้ทำไว้ใน ID หลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID หลักนะครับในผู้จัดการที่ 2 ซึ่งผมก็ได้ทดลองทำไว้นะ เริ่มต้นมามี EP 500M นะครับ 500ถ้วนนะ ไม่น่าจะมีเศษนะครับ เท่าที่จำได้ แล้วก็รวมกับ นักเตะที่ขายนะ ID นี้จะเปิดนักเตะได้ดีหน่อยนะครับ ก็จะได้ 41M นะ รวม VIP นะครับ ยังไม่รวม PC นะครับสำหรับ ID นี้ก็ได้ เงินไป100กว่า M เลยทีเดียวนะครับ โอเค ผมจะมากล่าวสรุปรวมทั้งหมดเลยนะ ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นขั้นตอนที่ผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะ เพื่อนๆอาจจะงงครับ แต่รวมสรุปแล้ว เราหาเงินใน Engine ใหม่นะครับ จากผู้จัดการที่ 2 เนี่ย เราได้อะไรบ้าง เอาสรุปเนื้อเนื้อเน้นๆ อันนี้เลยดีกว่านะครับ เวลาเราเล่นมา 1,000 แมตช์แล้วเนี่ย ใครที่มี VIP นะครับ เลเวลมันจะประมาณ 48 นะ อันนี้คือผมไม่ได้กดในช่วงที่แบบ Hot Time ที่มันมี เพิ่ม EXP ขึ้นมาให้เราไม่ได้กดนะครับ กดในเวลาปกตินี่แหละ มันจะจบที่เลเวล 48 นะครับ ในอีก ID ของผมก็เช่นกันนะ ในเลเวล 48 เราจะได้ รางวัลจากการอัพเลเวลนะครับ บวกเงิน บวก รายการความสำเร็จนะ ที่มันเป็น Comeback Gift เนี่ย ไปดูแล้วกันเพื่อจะ งงนะครับ หลักๆคือเราจะเอาแค่ รางวัลจากการอัพเลเวลนะครับ แล้วก็ รางวัลจาก รายการความสำเร็จ Comeback Gift นะ หลักๆคือแค่นี้พอเราจะได้เงินมา แน่ๆนอนๆเลยนะครับ แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 50M นะครับ แล้วเงินที่ได้หลังจากนั้นอีกก็คือ ขึ้นอยู่กับดวงเพื่อนๆนะ ว่าจะเปิดของที่ได้จาก การอัพเลเวลจาก Comeback Gift ได้มาอีกเท่าไหร่ อันนี้เป็นส่วนที่ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ ราคานักเตะในช่วงนั้นๆนะครับ มันก็ เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ แต่ที่เพื่อนๆได้แน่ๆคือ 50M บวกกับดวงเพื่อนๆและราคานักเตะช่วงนั้นนะครับ โดยสรุปโดยรวมแล้วในช่วงนี้ นอนๆแน่ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ ตกแล้วทำครั้งหนึ่งเพื่อนได้ 100M ขึ้นไปแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้นะ ว่างๆก็ควรทำครับ ทำเถอะนะครับ อาทิตย์หนึ่งได้ 100M ถือว่าคุ้มมากนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวการหาเงินใน Engine ใหม่จาก ผู้จัดการที่ 2 นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ในครั้งหน้านะครับจะเป็น การหาเงินจากผู้จัดการที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอะไรที่แบบอยากจะนำเสนอนะมาแบ่งปันนะครับ ก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่างเช่นพวกเนี่ย เทคนิคการจัดแผน เทคนิคการ เลือกทีมอะไรเงี้ยนะครับ ที่เรา ยังจะต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมนะ โอเคนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การทดสอบนะครับ เสริมนิดนึงครับ อันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ผ่านๆไปนะครับ ไม่ต้องมา วิพากษ์วิจารณ์อะไรมากก็ได้นะครับ รู้แล้วก็ผ่านไป โอเค ใครที่ไม่รู้ก็ ผมก็มาแบ่งปันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แบ่งปันกันนะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ จะเป็นอะไรก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ